สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 29 มกราคม 2564 นะคะสำหรับภาพรวมตลาดวันนี้นะคะ เราก็มองว่ามีลุ้นอาจจะมีการ rebound ช่วงสั้นได้นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้SET Index ของเรามีการปรับตัวลงมาปรับฐานเช่นเดียวกับตลาดอื่นๆทั่วโลกนะคะ ก็เมื่อวานเราลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ ลบไปเกือบ 2% ทีเดียวนะคะ ก็คิดว่าความผันผวนในระดับสูงน่าจะยังคงมีต่อเนื่องนะคะ สังเกตจาก movement ของตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่ในทำนองเดียวกันนะคะ อย่างเมื่อวานดาวโจนส์เนี่ยสามารถปิดในแดนบวกได้ประมาณสัก 300 จุดนะคะ แต่ว่าความผันผวนในระหว่างทางค่อนข้างมีอยู่สูงเหมือนกันนะคะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจ ตัว GDP ไตรมาส 4 ของสหรัฐออกมาบอกว่าก็เป็นไปตามที่ตลาดคาดนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 4% นะคะ แต่ว่าถ้ารวมยอดทั้งปีแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างเป็นปีที่แย่ที่สุดของสหรัฐในรอบ 74 ปีนะคะ เพราะว่าติดลบทั้งปีประมาณ 3.5% เป็นการ หดตัวของ GDP เนี่ย มากสุดนับตั้งแต่ปี 1946 เป็นต้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจได้รับผลกระทบจากตัวโควิด -19 ค่อนข้างที่จะมากนะคะ ก็สำหรับในวันนี้ของเรานะคะ ก็มีลุ้นในปัจจัยในเชิงบวกเล็กๆนะคะ ในเรื่องของสบคชุดใหญ่นะคะ จะพิจารณาเรื่องของการคลายล็อก คลายตัวมาตรการเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะมีในส่วนของกลุ่มโรงเรียนร้านอาหารต่างๆนะคะ ก็สามารถกลับมา อาจจะกลับมาดำเนินกิจกรรมกิจการได้ตามเป็นปกติมากขึ้นนะคะ โดยบนมาตรฐานของสาธารณสุขอยู่นะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นบวกเล็กๆเข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของต่างประเทศก็คงเป็นความคืบหน้าของตัววัคซีนนะคะ อย่างที่เราเคยบอกไปนะคะ เมื่อหลายวันก่อนเรื่องของ Johnson Johnson นะคะ มี ตัวกำหนดการที่จะแถลงตัวผลการทดลองนะคะ ตัววัคซีนในเฟสที่ 3 นะคะ แล้วทุกคนมีความคาดหวังกันค่อนข้างเยอะ เพราะว่า เป็นบริษัทยาที่ผลิตตัววัคซีนที่มีใช้ โดสเดียวนะคะ คือถ้าประสบความสำเร็จตรงนี้ก็สามารถลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายลดระยะเวลาได้ค่อนข้างมากนะคะ ก็ถือว่าเป็นความหวังอีกอันนึงที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ ในเรื่องของการต่อสู้กับตัวโควิด -19 นะคะ สัปดาห์หน้าเราก็จะรอในเรื่องของผลการประชุมกนง.นะคะ ประชุมครั้งแรกของปีนะ เรายังคงคาดการณ์ว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ 0.5% นะคะสำหรับระยะสั้นวันนี้เนี่ยเรามองว่า SET Index เมื่อวานปรับฐานมาค่อนข้างเยอะนะคะ ก็อาจจะมีภาวะของ oversold บ้างแนวรับแถว 1450 1460 เนี่ยก็น่าจะทำหน้าที่ได้อย่างแข็งแรงนะคะ อาจจะมีเด้ง rebound ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การซื้อเก็งกำไรในรอบใหม่เนี่ยก็เรามองแถวแนวรับ 1450 นะคะ แล้วก็วันนี้กรอบการเคลื่อนไหวของเรานะคะ ก็ให้ที่ 1450 1480 นะคะ สำหรับตัว Pick of the Day วันนี้นะคะ เราเลือกมา 2 ตัวนะคะ ตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็นทางด้าน earnings นะคะ ก็คือตัว JKN นะคะ ตรงนี้เนี่ย เราคาดการณ์ว่าจะเห็นกำไรในไตรมาสที่4เนี่ยเติบโต Q on Q แล้วก็จะโดดเด่นนะคะในเชิง year on year ด้วยนะคะมองในเรื่องของยอดขายยังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะแต่ว่าส่วนที่น่าประทับใจและเป็นส่วนสนับสนุนสำคัญก็คือเรื่องของ gross profit margin ที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเผชิญในเรื่องของโควิดก็จริงนะคะแต่ว่าก็สามารถที่จะมีการซื้อลิขสิทธิ์ได้ถูกลงนะคะหรือว่าได้ระยะเวลาที่ยาวขึ้นนะคะจาก3ปีก็ขยายเป็น5ปี7ปีนะคะตรงนี้เนี่ยโดยรวมจะทำให้เรื่องของการตัด จำหน่ายค่าลิขสิทธิ์เนี่ยลดลงนะคะในแต่ละปีเพราะฉะนั้นตัว gross profit margin ก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็ในปี 64 เนี่ยก็ยังมองภาพว่าจะดีต่อเนื่องเพราะว่าจะได้ประโยชน์เต็มปีจากตัว gross profit margin ที่ดีขึ้นตรงนี้นะคะแล้วก็ยังจะมีเรื่องของการลงทุนในธุรกิจใหม่ด้วยนะคะในเดือนมีนาคมนี้ก็จะเป็นการสร้างรายได้แหล่งใหม่เข้ามานะคะอีกทั้งถ้าจับตาดูในการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยยังมีมูลค่าซื้อขายเข้ามามากที่สุดของเดือนนะคะก็จะหนุนให้ราคาเนี่ยไปต่อได้นะคะวอลุ่มเข้านะคะว่าง่ายในส่วนของ ตัวที่2ที่เราเลือกเข้ามาเป็น Pick of the Day วันนี้ก็คือตัว BCH นะคะตัวนี้เนี่ยนอกจาก earning ที่น่าจะดีกว่าที่เคยคาดไว้แล้วเนี่ยก็ยังได้ประโยชน์จากตัวสถานการณ์โควิดนะคะเพราะว่าการตรวจเชื้อในส่วนของโควิดเนี่ยก็เพิ่มขึ้น 4-5 เท่านะคะทาง BCH เนี่ยได้ร่วมกับทางสปสช.นะคะให้บริการในการตรวจตัวโควิด -19 ในเชิงรุกนะคะนับตั้งแต่ที่มีการระบาดระลอกใหม่นะคะมากกว่า 2,000 คนต่อวันนะคะสูงกว่าค่าเฉลี่ยเดิมที่เคยทำไว้เนี่ยประมาณ 4-5 เท่านะคะเพราะฉะนั้นผลการดำเนินงานเนี่ยก็จะดีกว่าที่เคยคาด ในส่วนของไตรมาสที่4เนี่ยถึงแม้ว่า Q on Q อาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นติดลบไปประมาณ 20% นะคะในเชิง Q on Q เพราะว่ามีฐานที่ค่อนข้างสูง ในปีในช่วงของไตรมาสที่3นะคะเพราะว่ามีเรื่องของการให้บริการตรวจโควิดเข้ามาค่อนข้างมากแล้วก็ไม่มีรายได้ในส่วนของภาระเสี่ยงส่วนเพิ่มเข้ามามากเหมือนไตรมาสก่อนนะคะแต่ว่าถ้ามองในแง่ของ year on year แล้วเนี่ย 4Q ตรงนี้น่าประทับใจนะคะจะบวกไปประมาณ 36.7% นะคะมีรายได้แล้วก็ margin ที่ดีขึ้นนะคะบวกกับการควบคุม SG&A ได้ดีต่อเนื่องนะคะนั่นก็เป็น Pick of the Day ของเรา2ตัวนะคะที่ฝากไว้วันนี้ JKN นะคะแล้วก็ตัว BCH นะคะส่วน Technical Pick 3ตัวนะคะวันนี้เราเลือก BJC KBank แล้วก็ตัว OSP ค่ะ
ตายละเดี๋ยวนะ แป๊บนึง ค่ะก็ตัวต่อไปนะคะปตท.สผ.นะคะก็งบออกมานะคะ quarter 4เนี่ยเหลือเพียง 2.5 ล้านบาทนะคะซึ่งบอกว่าต่ำกว่าที่คาดไว้นะคะโดย 2.5 พันล้านบาทเนี่ยก็คือลบไป 64.9% Q on Q นะคะแม้ว่าในเรื่องของปริมาณการขายใน quarter 4เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 11% นะคะอยู่ที่381 KBOED นะคะจากการเพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นลง ของตัว Murphy แล้วก็ Partex นะคะแต่การมี lag time ในเรื่องของการปรับราคาขายเนี่ยทำให้ราคาเฉลี่ยแก๊สใน quarter 4เนี่ย ลดลงไป 10% QQ อยู่ที่ 5.63 เหรียญนะคะ แล้วก็แต่ว่าราคาขายในกลุ่มน้ำมันเนี่ยก็เพิ่มขึ้น 2% ตามราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะคะต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ 31.09 เหรียญนะคะ หลักๆก็มาจากในเรื่องของค่าใช้จ่ายสำรวจค่าใช้จ่ายดำเนินงานและค่าใช้จ่ายบริหารอื่นๆเพิ่มขึ้นนะคะ quarter นี้เนี่ยต้องบอกว่ามีรายการพิเศษที่ไม่ใช่การดำเนินงานอยู่รวมๆประมาณสัก87ล้านเหรียญนะคะหลักๆก็มาจากขาดทุนอัตราแลกเปลี่ยน26ล้านนะคะ แล้วก็มีรายการใหญ่อันนึงก็คือการตั้งด้อยค่าเงินลงทุนในโครงการเยตกูลอีก44ล้านเหรียญนะคะ แนวโน้มใน quarter 1ของปี64เนี่ยคาดว่าจะฟื้นตัวได้นะคะแม้ว่าปริมาณการขายแล้วก็ราคาขายเนี่ยจะลดลง quarter quarter นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่คงไม่มีรายการพิเศษในมูลค่าที่มากอย่าง quarter 4เองเนี่ยทำให้ตัวผลประกอบการเนี่ยน่าจะดีกว่า quarter 4ที่ผ่านมานะคะและคาดว่าแนวโน้มช่วงที่เหลือของปีเนี่ยน่าจะดีขึ้นตามราคาแก๊สที่น่าจะฟื้นตัวได้ในครึ่งปีหลังนะคะ แม้กำไรต่ำคาดนะคะแต่ทางปตท.สผ.เองเนี่ยก็ประกาศจ่ายปันผลนะคะของครึ่งปีหลังเนี่ยที่ 2.75 บาทนะคะคิดเป็น dividend yield ประมาณสัก 2.5% นะคะอีกทั้งทางฝ่ายเนี่ยจะมีการปรับในเรื่องของสมมติฐานราคาน้ำมันขึ้นจากเดิมนะคะแนวโน้ม ตามแนวโน้มราคาน้ำมันที่ฟื้นตัวได้นะคะณราคาปัจจุบันแนะนำถือราคาพื้นฐานปัจจุบันอยู่ที่106 บาทค่ะ
ตัว CP All นะคะก็ยังมอง Same Store Sales Growth ของธุรกิจตัว Convenience Store เนี่ยติดลบต่อในไตรมาส 4 ก็จะถือว่าเป็นการติดลบมา ติดกัน 4 ไตรมาสแล้วเพราะในปีนี้เนี่ยติดลบกันมาทุกไตรมาสนะคะหลักๆก็เป็นเหตุผลเดิมๆคือจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ยังไม่กลับมาและในรอบนี้เนี่ยโครงการคนละครึ่งบริษัทเขาไม่ได้รับผลประโยชน์แต่ก็มองว่าได้ปัจจัยบวกจากเรื่องผลประกอบการแมคโครเข้ามาช่วยสนับสนุนบ้างโดยเราคาดการกำไรของ CP All สำหรับไตรมาส 4 เนี่ยอยู่ที่ 4,484 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 12.2% Q on Q แต่ก็ยังลบ 27.3% year on year มองปี 64 เนี่ยถือเป็นปี แห่ง การท้าทายของเขา มันมีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามานะคะปัจจัยแรกก็คือโครงการภาครัฐที่ทยอยออกมาที่ช่วยผลกระทบ ผู้ได้รับผลกระทบของโควิดอันนี้มองว่ายังจะส่งแรงกดดันต่อรายได้เนื่องจากบริษัทไม่ได้รับประโยชน์นะคะ อีกประเด็นที่2คือเรื่องแผนเปิดแฟรนไชส์ในกัมพูชาแล้วก็สปป.ลาวปีนี้มองว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นหลังล่าช้าไปจากการระบาดของโควิดในปีที่แล้ว ซึ่งถ้าหากเริ่มเปิดปูพรมใน 2 ประเทศนี้ได้เนี่ยก็มองว่าจะเป็นบวกต่อการขยายฐานลูกค้าใหม่นะคะ ข่าว เรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องการต่อสัญญาในสถานีบริการน้ำมัน OR รอบ 2 อีก 10 ปี ซึ่งอันนี้ก็มองเป็นประเด็นบวกนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีผลต่องบอะไรมาก เพราะว่าสัญญาเก่ายังเหลืออีก 2 ปี ประเด็นสุดท้ายคือเรื่องการได้รับอนุมัติซื้อ Tesco Lotus ในไทยและมาเลเซีย อันนี้ก็จะเริ่มเห็น หนี้ ภาระดอกเบี้ยบันทึกเข้ามานะคะ ขณะเดียวกันก็จะได้ ส่วนแบ่งตัวกำไรแล้วก็ราย กำไรแล้วก็รายได้เข้ามาด้วย มองว่าการ ได้ Tesco เข้ามาเนี่ยมันจะก่อเกิดมูลค่าหนี้ในระดับสูง แต่มองแล้วเนี่ยก็เป็นบวกต่อสถานะผู้นำตลาดในระยะยาวเพราะฉะนั้นเรายังมีมุมมองเป็นบวกต่อ CPALL อยู่นะคะ ราคาพื้นฐานปี 64 อยู่ที่ 75 บาท อีกตัวหนึ่งคือ TV Direct ก็ตัวนี้ก็มองว่าพร้อมรุกธุรกิจในปี 64 เช่นกัน เพราะเนื่องจากเขามีการปรับโครงสร้างไปในปี 63 ซึ่งจะส่งผลดีใน ปี 64 เต็มปี โดยโครงสร้างธุรกิจใหม่เนี่ยจะแบ่งออกเป็น B2B B2C แล้วก็มีพันธมิตรต่างชาติเข้ามาช่วยสนับสนุนด้านโน้ตฮาวนะคะ โดยที่เรามอง รายได้ปี 64 เนี่ยอยู่ที่ 4,180 ล้านบาท Gross Profit Margin อยู่ที่ 42.5% กำไรอยู่ที่ 87 ล้านบาท Net Profit Margin อยู่ที่ 2.08% นะคะ ตัวนี้มองแนวโน้มดี แต่ว่า ยังมีความกังวลจากเรื่องภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว แล้วก็ราคาหุ้นเหลือ upside ไม่มาก ก็เลยปรับคำแนะนำเป็นถือสำหรับผลประกอบการไตรมาส 4 เนี่ยมองว่ายังโตได้ต่อทั้ง Q on Q year on year ตอนกำไรไตรมาส 3 ของเขาเนี่ย อยู่ที่ 38 ล้านบาทโตได้ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ 4Q เนี่ยเราคาดว่าจะกำไรจะอยู่ที่ 16 ล้านบาทเทียบ 15 ล้านบาท Q on Q แล้วก็เพียง 5 ล้านบาท year on year มองรายได้ขายเนี่ยคาดจะปรับตัวได้บ้างจากโครงการช็อปดีมีคืน แต่ก็มีแรงกดดันจากการจับจ่ายที่ชะลอนะคะ อันนี้ทำให้กำไรปี 53 เนี่ยอยู่ที่กำไรปี 63 เนี่ยอยู่ที่ 53 ล้านบาท เทียบ 13 ล้านบาท year on year แล้วก็ net profit margin เฉลี่ยอยู่ที่ 1.4 ก่อนที่จะปรับตัวดีขึ้นมาอยู่ที่ 2.08 ในปี 64 นะคะ
ค่ะสำหรับตัว RJH นะคะไตรมาส 4 นะคะแม้ว่าจำนวนคนไข้เงินสดจะเข้าใช้โรงพยาบาลลดลงนะคะ จากรายได้ตรวจโควิดนะคะแล้วก็ การเติบโตของรายได้ประกันสังคมนะคะจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ประกันตนนะคะแล้วก็จากฐานที่ต่ำมากในปีก่อนนะคะเนื่องจากถูกปรับลดค่ารักษาตัว RW ออก30ล้านบาทนะคะและในไตรมาส 4 นี้เองก็มีการบันทึกรายได้ตัว Adjust RW ของงวด9เดือนของปี63กลับเข้ามา16ล้านบาทนะคะซึ่งเป็นรายได้ที่ไม่มีต้นทุนนะคะ ส่งผลให้ตัวรายได้ค่ารักษานะคะค่าจะปรับตัวดีขึ้น 13.8% year on year นะคะแต่ว่าอ่อนตัวลงเล็กน้อย 2.1% Q on Q นะคะ ส่งผลให้ตัว margin ขยับขึ้นนะคะทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะบวกยังคุม SG&A ได้ดีนะคะปรับตัวลดลงมาก year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ ผลประกอบการนะคะดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดก่อนหน้านะคะทางนี้ทางฝ่ายก็ปรับประมาณการกำไรปี 63 นะคะขึ้นแล้วก็ปี 64 ขึ้นเล็กน้อยนะคะราคาพื้นฐานก็ให้ไว้ที่30 บาทปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อค่ะ
BBL นะครับยังเป็นผู้นำสินเชื่อรายใหญ่นะครับโดยสัดส่วนสินเชื่อ เมื่อรวมสินเชื่อต่างประเทศนะครับคิดเป็นสัดส่วน 64% ของสินเชื่อทั้งหมดนะครับสินเชื่อรายใหญ่นะครับถึงแม้ว่าจะได้ผลตอบแทนต่ำแต่ก็มีความเสี่ยงต่ำด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับจากมาตรการช่วยเหลือลูกค้า ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับจะเห็นได้จาก ในช่วง ไตรมาส 3 ถึงไตรมาส 4 นะครับ BBL มีส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยลดลงเพียง 10 basis point นะครับซึ่งน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับธนาคารขนาดใหญ่นะครับ ยังมี Permata ช่วยหนุนผลประกอบการนะครับโดยปีหน้านะครับการรวม ผลประกอบการจาก Permata เต็มปีนะครับทำให้คาดว่ากำไรจะเติบโตสูงนะครับโดยคาดว่ากำไรจะอยู่ที่ 30,000 ล้านนะครับ เป็นอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นถึง 128% นะครับราคาพื้นฐานที่131 บาทนะครับ แนะนำซื้อนะครับสำหรับ BBL KTB นะครับถึงแม้ว่ากองทุนฟื้นฟูนะครับจะถูกตีความว่าไม่ใช่หน่วยงานของรัฐนะครับและทำให้ KTB ไม่มีสถานะเป็นธนาคารรัฐไปด้วยนะครับ แต่เราจะยังคงใช้ KTB เป็นธนาคารที่ใช้ส่งผ่านนโยบายทางการเงินไปสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับ จะเห็นได้จากโครงการคนละครึ่งที่ต้องใช้งานผ่านแอปเป๋าตังนะครับซึ่ง KTB เป็นผู้ให้บริการ โดยที่แอปเป๋าตังนะครับจะทำให้รายได้ค่าธรรมเนียม KTB เพิ่มสูงขึ้นได้นะครับ ในปี 64 คาดว่าการตั้งสำรองที่ลดลงนะครับจะทำให้กำไรของ KTB กลับสู่ปกติครับคาดที่ 29,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 74.4% year on year และอาจจะได้รับรายได้ดอกเบี้ยพิเศษ จาก AQ เพิ่มเติมด้วยนะครับยังคงราคาพื้นฐาน 13 บาทนะครับ แนะนำซื้อนะครับสำหรับ KTB SCB นะครับโครงการ SCB Transformation ซึ่งเป็นการปรับปรุงระบบการทำงานภายในทั้งหมดนะครับน่าจะเริ่มเห็นผลชัดเจนในปีนี้นะครับทั้งเรื่องประสิทธิภาพการทำงานและการควบคุมต้นทุน ตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อ 3-5% นะครับโดยจะเน้นสินเชื่อขนาดใหญ่แล้วก็สินเชื่อรายย่อยที่มีคุณภาพนะครับ คาดว่าปี 64 SCB จะมีกำไร 32,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 21.6% year on year SCB เป็นธนาคารที่ได้รับผลกระทบจากเกณฑ์การจ่ายเงินปันผลของธนาคารประเทศไทยค่อนข้างมากนะครับ เงินปันผลปี 63 คาดว่าจะจ่ายลดลงเหลือ 4 บาทต่อหุ้นนะครับแต่ก็ยังคิดเป็น dividend yield 4.3% ราคาพื้นฐานอยู่ที่ 102 บาทแนะนำทยอยซื้อครับ
ค่ะ ต่อด้วย Stanley นะคะ วันนี้ก็ประกาศรายงานกำไรสุทธิไตรมาส 3 Q64 นะคะ สิ้นสุดธันวา 63 นะคะ ที่ 430.3 ล้านบาทนะคะ โตเด่น 69.3% Q on Q นะคะ จากยอดขายที่เพิ่มขึ้น 14% Q on Q นะคะ แต่อยู่ที่ 3,645 ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เริ่มกลับมาฟื้นตัวนะคะ หลังสอท.เผยยอดผลิตรถยนต์นะคะ ช่วงตุลาถึงธันวาเนี่ยอยู่ที่ 465,000 คันนะคะ เพิ่มขึ้น 30.2% Q on Q นะคะ แล้วก็ Gross Margin ที่เพิ่มขึ้นนะคะ มาเป็น 17.5% นะคะ จาก 2Q64 ที่ 11.9% นะคะ ก็ เป็นผลจากอัตราการใช้กำลังการผลิตหรือ U-rate ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ให้ทำให้ได้ประโยชน์จากการประหยัดต่อขนาดค่ะ แล้วก็ 3 นะคะ เป็นส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมที่เพิ่มขึ้นค่ะ 38.9% Q on Q หากแต่เปรียบเทียบ year on year นะคะ จะพบว่ากำไรสุทธิเนี่ยลดลง 6.8% year on year นะคะ แม้ยอดขายจะหดตัวลงเพียงเล็กน้อยนะคะ 1.6% year on year เนี่ย แต่ถูกกดดันจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากโรงงานใหม่นะคะ คือแรม8นะคะ ที่กดดัน gross margin ลดลงนะคะ ตลอดจนรายได้อื่นๆ มีการปรับตัวลงค่ะ ทางฝ่ายนะคะมีมุมมองบวกต่อผลดำเนินงานของ Stanley นะคะที่คาดกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ สะท้อนจากยอดขายของไตรมาส 3 Q64 นะคะที่ปรับตัวลง year on year ไม่มากนะคะ ซึ่งก็สอดรับกับแนวโน้มอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ดีขึ้นนะคะ เช่นเดียวกับสถานการณ์โควิดรอบใหม่นะคะที่ไม่รุนแรงเท่ารอบแรกนะคะ บวกกับการมีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดนะคะที่ค่อนข้างเข้มงวดนะคะสำหรับเหตุการณ์ของ Honda นะคะที่มีการประกาศหยุดการผลิตระหว่างวันที่ 8 ถึง 20 มกราคมที่ผ่านมานั้นนะคะ ก็คาดไม่ส่งผลกระทบค่ะ เนื่องจากบริษัทไม่ได้ถูกยกเลิกคำสั่งซื้อ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยโรงงาน Honda ก็กลับมาเปิดเป็นปกติแล้ว ทางฝ่ายนะคะปรับประมาณการยอดขายปี 64 นะคะ สิ้นสุดเดือนมีนาคม 64 นะคะ เป็นหดตัว 23% year on year นะคะ จากเดิมที่คาดว่าจะหดตัว 25% year on year นะคะ แต่เนื่องด้วยการปรับประมาณการสมมติฐาน gross margin ที่ลดลงนะคะ จาก 14.4% เป็น 13.5% เพื่อสะท้อนถึงต้นทุนค่าเสื่อมราคาโรงงานใหม่ที่เพิ่มขึ้นนั้น มีผลเชิงลบมากกว่านะคะ ก็ทำให้ผลดำเนินงานปี 64 นี้ค่าลดลงนะคะ มาอยู่ที่ 1,900 ล้านบาทนะคะ ลดลง 49.5% year on year ก่อนที่จะพลิกกลับมาเติบโตนะคะ เป็นที่ระดับ 1,419 ล้านบาทนะคะ ก็โตเด่น 40.7% year on year นะคะ จากฐานกำไรที่ต่ำ แล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์ที่ฟื้นตัวค่ะ ทางฝ่ายปรับราคาพื้นฐานปี 65 ขึ้นนะคะ เป็น 198 บาทนะคะ โดยปรับ PE เป้าหมายนะคะ ขึ้นเป็น 10.7 เท่านะคะ ซึ่งเทียบกับค่า PE เฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปีบวก 1 SD นะคะ เพื่อสะท้อนมุมมองบวกต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ที่เริ่มฟื้นตัวนะคะ รวมถึงการเข้ามาของรถยนต์ไฟฟ้านะคะ หรือ EV car เนี่ย แทบจะไม่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจของ Stanley นะคะ ที่เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ส่องสว่างยานยนต์นะคะ จากการที่ยานยนต์ทุกประเภทก็ยังจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ดังกล่าวนอกจากนี้เอง Stanley ยังมีจุดแข็งนะคะ เรื่องของฐานะการเงินที่แข็งแกร่งนะคะ และเนื่องด้วยราคาหุ้นปัจจุบันยังมีส่วนต่างจากราคาพื้นฐานที่ประเมินไว้ 198 บาทนะคะ ทางฝ่ายก็ปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นตัวปูนซีเมนต์ไทยนะครับ เราก็มองอย่างเมื่อวานนี้นี่ก็มีการประกาศงบออกมานะครับก็ผลการประกอบการเนี่ยนะครับที่ออกมาประมาณสัก 8,000 เนี่ยครับจริงๆแล้วดูแล้วเหมือนจะต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับแต่ถ้าดูเจาะเข้าไปลึกๆเนี่ยจริงๆแล้วในนั้นมีการตั้งด้อยค่าอยู่นะครับ เน็ตกับในส่วนของ stock gain และ loss เนี่ยยังมีเน็ตออกมาเป็นรายการพิเศษติดลบ500นะครับพอบวกกับตรงนี้เข้าไปเนี่ยผมคิดว่าประมาณกำไรที่ออกมาเนี่ย ก็ดีกว่าตลาดคาดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ดูจากทรงของธุรกิจหลักนะครับก็วัสดุก่อสร้างเนี่ยก็จะมีการตั้งด้อยค่าอยู่ในวัสดุก่อสร้างเนี่ยคือที่พม่าแล้วก็ที่ อินโดนีเซียนะครับทำให้กำไรของวัสดุก่อสร้างไตรมาสนี้เนี่ยออกมาเป็นขาดทุนแต่ถ้าบวกกลับก็ยังเป็นกำไรสำหรับปิโตรเคมีเนี่ยสเปซก็ดีขึ้นตามคาดนะครับแล้วก็บรรจุภัณฑ์เนี่ยเติบโตจากการบริหารต้นทุนที่ดีนะครับในปี 64 ปีนี้เนี่ยเรายังคิดว่าปิโตรเคมียังเป็น หัวหอกหลักนะครับในการที่จะดันการเติบโตในมองสเปซเนี่ยดีขึ้นต่อเนื่องจากปริมาณขายนะครับปีที่แล้วมีการ shutdown หรือปิดซ่อมปีนี้ไม่มีแล้วก็ยังมีกำลังการผลิตใหม่จาก MOC เข้ามานะครับก็ดูจากทรงของ spread น่าจะดีขึ้นจาก demand ที่ค่อยๆฟื้นตัว supply ที่เข้ามา เพิ่มขึ้นนะครับแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังได้ส่วนหนุนนะครับจากบรรจุภัณฑ์ที่เติบโตได้จาก การที่ ขยายกำลังการผลิตประมาณ 12% และการซื้อกิจการในภูมิภาคซึ่งจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวัสดุก่อสร้างก็ยังมองทรงตัวนะครับยังไม่มีปัจจัยบวกมากนะภาพรวมเนี่ยจะได้ผลดีจากปิโตรเคมียังแนะนำซื้อราคาพื้นฐานยังคงไว้ที่ 420 บาทนะครับอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวบีกิมนะครับก็ดูตัวนี้ในระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีข่าวบวกอะไรนะครับจริงๆเล่นโรงไฟฟ้าไม่มีอะไรครับเพราะว่าเราก็อยากจะรอพวกโครงการใหม่ๆมาเพิ่มกำลังการผลิตโดยเฉพาะกำลังการผลิตของบีกิมเนี่ยถ้าดูในปีนี้ปีหน้านะครับแล้วก็ปีถัดไปเนี่ยไม่ค่อยจะมีเพิ่มเท่าไหร่นะครับก็ยังเลยมองว่าเป็นอยู่ในช่วงที่เขาจะเพิ่มกำลังการผลิตใหม่เข้ามานะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยไอ้เรื่องข้อสรุปลงทุนไฟฟ้าโรงไฟฟ้าไทยมาเลเนี่ยครับปรากฏว่าตอนแรกน่าจะได้ต้นปีเขาก็เลื่อนเป็นกลางปีนะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าพลังลมที่เวียดนามก็ยังดูเงียบๆนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเร่งยังน้อยอยู่ กำไรปีนี้ยังเติบโตได้ดีนะครับหลักๆก็มาจากต้นทุนค่าแก๊สนะครับจะช่วยทำให้มาร์จิ้นดีขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว LNG ที่ import เข้ามาราคาขึ้นเยอะๆนี่เป็นไรหรือเปล่านะครับจริงๆเขาซื้อก๊าซจากปตท.ในปตท.เนี่ยเขา เวลาขายก๊าซเขาจะมีสูตรของ เรียกว่าการที่ปตท.ขายก๊าซไม่ใช่ขายก๊าซจาก LNG import เพราะฉะนั้นแหล่งส่วนใหญ่ที่เขามาเนี่ยอยู่ที่อ่าวไทย มาจากพม่าแล้วก็ส่วนน้อยมาจาก LNG import เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่ LNG import ราคาขึ้นเนี่ยก็ไม่น่ามีผลกระทบมากมายนะครับก็ปีนี้ยังยืนยันว่า margin ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าเราดูในราคาหุ้นนี้ค่อนข้างขึ้นมาเยอะนะครับเราก็เลยปรับจากเดิมเนี่ย ซื้อเป็นทยอยซื้อนะครับ จากเดิมเนี่ยซื้อเป็นทยอยซื้อเพราะราคาหุ้นเนี่ยมีอัพไซด์ต่ำกว่า 15% นะครับ
ต่อไปก็เป็นตัวเมเจอร์นะครับก็คาดการกำไรในไตรมาส 4นะครับจะกลับมามีกำไรได้นะฮะซึ่งเป็นไตรมาสแรกของปีนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 3ที่ขาดทุนนะครับไป125ล้านบาทอันนี้ก็เป็นไปตามสถานการณ์ของโควิดที่คลี่คลายขึ้นก็เลยทำให้ รายได้รวมเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 39% ซึ่งการเติบโตหลักๆก็มาจากตัวรายได้ค่าตั๋วนะครับรายได้จากอาหารและเครื่องดื่มก็คือตัวป๊อปคอร์นนะฮะแล้วก็ movie content ที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับซึ่งถ้าหากมาดูเนี่ยเราจะพบว่าการดำเนินงานปกติเนี่ยยังคงขาดทุนนะครับแต่ก็จะลดลง นะครับ สาเหตุที่มีกำไรได้เนี่ยเนื่องจากจะมีส่วนแบ่งกำไรที่เข้ามาสูงนะฮะเนื่องจาก คาดว่าตัว SF เนี่ยจะมีการปรับนะครับมูลค่ายุติธรรมนะครับในอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับซึ่งก็จะทำให้มีกำไรเข้ามาหนุนให้ตัว SF ตัวเมเจอร์เองเนี่ยมีพลิกเป็นกำไรได้ในไตรมาส 4นะครับส่วนสถานการณ์ของโควิดที่ระบาดในปัจจุบันนะครับ ก็ทำให้ตัวบริษัทเองเนี่ยมีการเปิดโรงฉายโรงภาพยนตร์นะครับแค่เพียงประมาณ 60% ของจำนวนโรงทั้งหมด 817 โรงนะครับลดการฉายรอบดึกแล้วก็ปิดไอซ์สเก็ตไป1จาก2แห่ง นะครับแล้วก็ไม่มีหนังใหญ่นะครับแล้วก็หนังไทยถูกเลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของไตรมาส 1เนี่ยก็คาดว่าน่า จะกลับมาขาดทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามการระบาดในรอบนี้ก็ถือว่าดีกว่าในรอบแรกนะครับเพราะในรอบแรกเนี่ยถูกสั่งให้ปิดโรงภาพยนตร์ไปถึงประมาณ2เดือนครึ่ง นะครับถ้าหากสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเรา สถานการณ์นะครับคลี่คลายได้เร็วนะครับก่อนไตรมาส 2นะครับซึ่งเป็น high season นะครับก็คาดว่าน่าจะส่งผลบวกนะฮะตั้งแต่ในไตรมาส 2เป็นต้นไปนะครับเพราะเนื่องจากจะมีหนังจากต่างประเทศเข้ามาถึง210 เรื่องนะครับแล้วก็หนังไทยก็มีเยอะนะครับจากประมาณ 50-55 เรื่องจากปีก่อนที่38 เรื่องซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีหนังของเมเจอร์เข้ามาถึง20 เรื่องนะครับ เราได้มีการ ปรับนะครับขาดทุนนะครับในปีนี้นะฮะลงนะฮะเนื่องจากผลประกอบการที่เป็นบวกนะครับโดยคาดว่าจะขาดทุนอยู่ที่792ล้านจากเดิมที่มองไว้ขาดทุนสูงถึง962ล้านนะครับแล้วก็ในปี64นะฮะแม้ไตรมาส 1จะได้รับผลกระทบจากตัว โควิดที่ระบาดนะฮะแต่อย่างที่บอกนะฮะก็ยังสามารถเปิดโรงภาพยนตร์ได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะเริ่มมีภาพยนตร์ใหญ่เข้าฉายมากขึ้นนะฮะตั้งแต่ไตรมาส 2นะฮะประกอบกับตัวรายได้เฉลี่ยต่อตั๋วก็ฟื้นตัวขึ้นมาเป็นลำดับนะฮะหลังจากในไตรมาส 2ที่กระทบไปอย่างมากนะครับรวมไปถึงการควบคุมค่าใช้จ่ายนะครับเราก็ได้มีการปรับตัวรายได้นะฮะของตัวเมเจอร์ขึ้นนะครับมาอยู่ที่ 8,300 ล้านบาทนะฮะแล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยปรับเป็น 877 ล้านจากเดิมที่คาดไว้ 784 ล้านนะครับก็ยังคงอิง PE ที่ 20 เท่านะฮะราคาพื้นฐานปรับขึ้นมาเป็น 19.60 บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำทยอยซื้อนะฮะแล้วก็บริษัทเองน่าจะกลับมาจ่ายเงินปันผลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะในส่วนของทองคำนะคะก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำ spot แกว่งตัวค่อนข้างผันผวนนะคะมีการดีดกลับขึ้นไปที่ทดสอบระดับ 1,860 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะแต่ว่าก็ไม่สามารถยืนได้แล้วก็อ่อนตัวกลับลงมาแถวๆระดับ 1,840 อีกครั้งในช่วงเช้านี้นะคะเรามองในส่วนของการ rebound นะคะเป็นไปตามสัญญาณทางเทคนิคแล้วก็ แรงกดดันเนี่ยมีเข้ามาเพิ่มเติมในเรื่องของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะที่ปรับตัวพุ่งขึ้นกว่า 5% เมื่อคืนนี้นะคะสำหรับพันธบัตรอายุ 10 ปีนะคะก็ขึ้นไป test ระดับประมาณ 1.07% นะคะตรงนี้อาจจะต้องกลับมาจับตากันอีกครั้งนะคะสำหรับในเรื่องของตัวบอนด์ยิลด์ฝั่งสหรัฐนะคะ มองว่าเป็นการดีดตัวขึ้นรับในเรื่องของรายงานตัวเลขผู้ยื่นขอ รับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกของสหรัฐนะคะประจำสัปดาห์ที่ลดลงมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะแล้วก็ลดลงจากสัปดาห์ก่อนหน้านะคะตรงนี้ก็เข้ามาเป็นความหวังต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้นให้มีการขายดอลลาร์สหรัฐรวมถึงทองคำเพื่อเข้าไปเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้งนะคะ ประกอบกับ ล่าสุดเนี่ย ETF ทองคำรายใหญ่อย่าง SPDR นะคะ ได้มีการทยอยปรับลดการถือครองทองคำนะคะเมื่อคืนนี้ลงอีก 4.38 ตันนะคะโดยสัปดาห์นี้เนี่ยมีการปรับลดการถือครองทองคำมากกว่า 8 ตันแล้วนะคะอันนี้น่าจับตาเหมือนกันสำหรับทิศทางการปรับลดการถือครองทองคำของ ETF ทองคำรายใหญ่นะคะ ส่งผลให้เรามองว่าราคาทองคำนะคะระหว่างวันวันนี้เนี่ยน่าจะแกว่งตัวผันผวนในกรอบนะคะการ rebound ก็ยังค่อนข้างจำกัดแล้วก็ยังต้องตามดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของ ฝั่งสหรัฐในคืนนี้กันต่อนะคะได้แก่ตัวเลข Core PCE นะคะChicago PMI รวมถึง Pending Home Sale นะคะอันนี้ก็น่าจะส่งผลกระทบให้ราคาทองคำในคืนนี้เนี่ยมีความผันผวนนะคะเพราะว่าตัวเลขส่วนหนึ่งเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาดีขึ้นนะคะอย่างตัวเลข pending home sale แต่ว่าตัวเลข PCE รวมถึง Chicago PMI เนี่ยน่าจะหดตัวลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองว่า ราคาทองคำเองเนี่ยยังอยู่ในกรอบของการพักฐานอยู่นะคะ มีจังหวะหลุดระดับ 1,840 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ลงไปนะคะแนวรับ 1,830 แต่ก็น่าจะมีจังหวะดีดตัวขึ้นมาได้ระหว่างวันเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยให้กรอบวันนี้ 1,850 ถึง 1,830 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ส่วน GOS 21 นะคะ เป็นพรีเมียมเหนือราคาสปอตอยู่ประมาณสัก 3 เหรียญนะคะดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนวันนี้นะคะเราเน้นเป็นการเก็งกำไรนะคะในกรอบไปก่อนนะคะTrading GOS 21 ในกรอบ 1,853 ถึง 1,833 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำนะคะ